เอาเลยครับผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ mod ที่มีชื่อว่า One Piece นะครับผมก็เป็น mod ที่หลายคนนะครับอยากได้นะผมโอเคฮะก็ สำหรับ mod นี้ผมได้ย้อนมาเล่นในเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดสี่ นะครับผมนะเพราะเออผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดหก เนี่ยมันจะเล่น mod วันพีชได้ไหมนะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับโอเคผมก็ต้องกลับมาใช้ หนึ่งห้าจุดสี่ นะครับผมเพื่อ ให้ mod มันแบบลงได้ตามปกตินะครับผมสำหรับใครที่เล่นเวอร์ชันใหม่อยู่ก็นะอยากเล่น mod นี้ก็สามารถอัปเดตได้มาในเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดสี่ นะครับผมโอเคก็ มานะสำหรับ mod วันพีชนี้ครับก็ต้องใช้ การพิมพ์เอานะผมนะการพิมพ์นะก็ mod นี้ทำจากคนประเทศเกาหลีนะครับผมนะต้อง ใช้การพิมพ์นะครับผมโอเคก็พิมพ์นะครับ help นะครับ H E L P นะครับ help ไปนะฮะ โอเคพอทับ help มาก็จะมีคำสั่งเพิ่มครับก็เช่นทับ milk นะครับทับ hax นะครับทับ all fruits นะครับทับ lucky block ทับ game start นะครับผมก็ เอ่ออันแรกก็จะเป็นทับ milk คือทับนมนะครับเป็นทับพอพิมพ์มาแล้วก็จะมีนมออกมานะครับผมประมาณนั้นนะฮะ อันที่สองก็พอพิมพ์แล้วก็จะเป็นหมัดยางยืดนะผมโอเคพิมพ์ไปครับหมัดยางยืดของเอ่อลูฟี่นั่นเองนะครับผมโอเคพิมพ์ไปปุ๊บนะก็ไปดูที่ช่องของนะฮะก็จะได้ครับหมัดยางยืดมานะครับผมนี่ พอ เออเอ้ยมันเหมือนเหมือนดาบเลยจริงมันเป็นหมัดนะฮะแต่พอดูมันเหมือนดาบนะฮะอะไรประมาณนี้ครับผมเอ่อประมาณนี้โอเค นะฮะ อันต่อไปก็จะเป็นทับ all fruits นะครับหรือแบบ เป็นผลไม้ปีศาจนะครับผมผลไม้ปีศาจออกมาทั้งหมดเลยนะครับโอเคก็พิมพ์ไปนะครับผม S I T S นะครับผมมานะครับผม ก็จะได้นี้มาครับผมผลไม้ปีศาจนะครับ ทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอันนะครับผมอืม โอเคครับก็เรามาดูกันว่ามันใช้ยังไงได้บ้างนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับเป็นวันที่สิบสองสิงหาครับเป็นวันแม่ครับสำหรับใครที่มีแม่ก็นะ เอ่อไปกอดไปหอมแม่นะครับท่านจะได้แบบดีใจนะฮะอืมที่เราแบบ มีความกตัญญูนะฮะผม นะครับประมาณนี้นะฮะ สิบสองสิงหานะครับ โอเคนะครับอันแรกนะกูมูกูมูนะครับ ก็จะใช้ ทำอะไรได้ โอเคพอเราคลิกไปก็จะมีเหมือนเป็นเฟืองมีอะไรออกมานะฮะ มันคืออะไรครับผมอ๋อเป็นจะมันเป็นเหมือนปืนนะฮะ โอ้เจ๋งโอ้เจ๋งอ๋อเป็นใช้อย่างนี้นี่เองนะฮะผม อ๋อ นี่ฮะเจ๋งนะฮะผมโอ้มนะฮะงอเป็นไงครับผม รู้สึกเจ๋งขึ้นมาทันใดนะฮะอันนี้ก็เป็นฟันเฟืองอะไรสักอย่างนะฮะ อ๋อฟันเฟืองก็ใช้ได้ อ๋อ Amazing มากๆอ๋อประมาณนี้ฮะโอเค นะครับผมอันต่อไปกันเลยนะผมอันต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ย บีนี่นะฮะบีนี่บีนี่ โอเคพอมาก็จะมีสปริงออกมานะครับผมสปริงแล้วก็มีอะไรสักอย่างนึงนะ สปริงนี่จะใช้อ๋อพอคลิกไปแล้วก็จะกระโดดได้นะผมนี่นะฮะกระโดดได้สูงๆประมาณนี้ฮะ มันเหมือนแบบการใช้แบบ ธาตุอะไรประมาณนี้แบบใช้พลังใช้อะไรประมาณนี้ ก็สำหรับวันพีชนี่ผมไม่เคยได้ดูนะครับได้ดูประมาณครั้งสองครั้งผมก็ปิดไปแล้วครับไม่ค่อยได้ดูวันพีชผมก็ไม่ค่อยจะรู้ว่าเอ่อตัวละครไอ้ผล ปีศาจที่มันทำอะไรได้บ้างอะไรบ้างครับก็ขออภัยนะครับในการ เรื่องวันพีชนะที่ผมไม่ได้ดูนะครับผม นะครับก็ขออภัยที่รีวิวมั่วๆนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นมิกุเมเมกะเมเมกุเมกุนะฮะ ก็อ่านผิดขออภัยด้วยครับผมนะผมบอกไปแล้วว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดูวันพีชนะฮะผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนมันมันธาตุอะไรสักอย่างครับพอคลิกไปแล้ว ก็จะมีนี่ครับลาวาออกมาประมาณนี้นะฮะ อ๋อมันเหมือนแบบธาตุไฟนะฮะ อืมเจ๋งดีนะฮะ โอเคก็จะเป็นลาวาออกมานะครับ ก็สุดยอดเลยนะมอดนี้ คือแบบคนทำมาได้ยอดเยี่ยมมากเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่านี่จะค้างนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจมมาแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยตกเออ อ๋อ เจ็ดเค ยังเจ๋งอ่ะดูดิพอคลิกอันเมื่อกี้ครับลาวา โอ้โหลาวา อืม เจ๋งมากครับคุณผู้ชม โอ้โห เอาถึงอัพแลกนะฮะโอเคอันต่อไปครับผม เฮ้ยต้องผมต้องพิมพ์ใหม่ดิโอเค มา เมื่อกี้ยังไงแล้วถึงนี้ใช่ไหมก็อันนี้ละกันนะฮะ พิก้าพิก้านะฮะก็จะได้นี้มาครับเหมือนสายฟ้านะครับ อ๋อเป็นดาบนะฮะผมดาบ มีดาบออกมาด้วย ฟันนะ โอ้โหฟันทีเดียวระเบิดนะฮะผมเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอ่อนี่ก็จะเป็นอะไร พอคลิกแล้วก็จะเหมือนจะ วิ่งไวนิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นอะไร โอ้โหถึงกับตายถึงผมก็ตายเลยโอ้โหนี่มันทำลายล้างตัวเองชัดนะฮะ เหมือนการทำลายล้างตัวเองนะฮะอะไรประมาณนั้นนะฮะผม นะผลปีศาจที่โคตรอันตรายเลยนะฮะ โอเคอันต่อไปครับผม มิล่ามิล่านะฮะโอเคแล้วก็เป็นเหมือนแบบ อะไรอะธาตุไฟใช่ไหม โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจมดิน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  โอเคอุ้ยอุ้ย อุ้ย อ๋อยังไม่หายเลย เดี๋ยว แป๊บหนึ่งทำไมผมไม่ตาย อ๋อผมปิดนี่ไว้ครับ เอ่อปิด monster ไว้ไหมผมตายละนะฮะโอเคปิดไว้ฮะเดี๋ยวไม่งั้นผมตาย โอเคนะครับอันต่อไปเลยนี่ฮะผมก็จะเป็นเอ่อ นี่เลย ทำอะไรได้ ผมนี่โคตรเสียวเลยเสียวตายมากขี้เกียจพิมพ์ใหม่ นะครับโอเคนี่เหมือนจะทำลายล้างอะไรสักอย่างหนึ่งอืมนะผมว่านะ นี่มันทำลายล้างจะชัด โอ้โห ถึงกับแหลกนะฮะที่จริงผมเล่น mod นี้ ไม่แหลกนะฮะเวลาอัดไม่แหลกแต่ mod นี้มันแหลกจริงๆนะฮะผม ถึงกับกระตุกนะฮะว่า mod วันพีชเนี่ยฮะ โอเครอหายแป๊บนึงอืม โอเคอันต่อไปเลยคืออะไรอ่ะ นิ้วมือชี้อะไรเนี่ย อ๋อพอคลิกแล้วจะเป็นธนูออกมานะฮะประมาณนี้ โอเคเจ๋งมากนะฮะโอเคอันต่อไปเลยครับผมอ่า ปึ๊บก็จะได้นี่มาครับเหมือนแบบธาตุน้ำมาสักอย่างหนึ่งนะฮะ น้ำสักอย่างนะครับชื่อว่ามิสนะครับก็คลิกไปก็จะมีอะไรขึ้นไม่มีนะฮะ รูมนะฮะรูมนี่เหมือนจะเป็นบ้านใช่ไหม นะครับโอเคก็รอต่อไปนะครับคือถ้ามันเป็นสิ่งปลูกสร้างเนี่ยโอ้โห มันจะค้างนะผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมติดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันขังผมเป็นเหมือนบาเรียป้องกันเรานะฮะจากศัตรูนะฮะผมเนี่ย เนี่ยเหมือนบาเรียป้องกันนะฮะนี่เป็นไงยังเจ๋งนะฮะ โอ้โห กระตุกเลยทีเดียวนะครับเอ่อนี่เป็นเหมือนมีด อะไรสักอย่างหนึ่ง มันสายฟ้านะครับ เดี๋ยวผมออกไปได้วะ เอ้ย ออกได้แล้วโอ้โหเมื่อกี้ข้างในโคตรแรกเลย นะครับเหมือนบาเรียป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะโหเจ๋งมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแหลกนะครับแหลกมากๆเลยตอนนี้นะฮะคือไม่รู้จะไหวหรือไม่นะโอเคก็จะรีวิวรีวิวให้จบนะฮะ โอเคผลม่วงนะครับผม โอเคเอ้ยผลม่วงอันนี้สิ มาก็จะมีนี่ครับ อะไรออกมาด้วยนะฮะนี่เลยนี่ฮะ ออกมาออกมา ปึ๊บทำอะไรได้มั่งปึ๊บทำอะไรได้มั่ง ปึ๊บทำอะไรได้มั่งโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบมีพรมออกมานะฮะข้างในมีอะไรไหม เดี๋ยวลองทุบดูดิ โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหกับดักยิบหาย ยิบหายนี่มันกับดักอืมเอาละ ตายรอบที่รอบที่สี่มั้ง ไม่น่าทุบเลยโอ้โห นี่มันกับดักนี่ว่า อืมเจ็ดแค่ ต้องเสกใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ลาก่อนเอือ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 จมจมเอาตายอืม เอาที่พี่สบายใจเลยครับผม นะ พี่ได้ผมตายไปถึงไหนนะฮะ มาพิมพ์ใหม่ก็ได้ครับไม่กลัวนะฮะผมเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะฮะ อ่าถึงไอ้นี่นะฮะผมมา ก็จะได้เหมือนเป็น เอ่อนกปีหกอะไรสักอย่างหนึ่งสักอย่างหนึ่งนะฮะพอคลิกแล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่มันฟันได้ไหมเนี่ย ฟันได้ไหมโอเคฟันได้นะครับแต่ไม่ตายนะฮะ อันนี้ผลโกโลโกโลนะฮะผม พอคลิกแล้วก็จะได้พวกนี้มาครับ นี่มันเป็นเอ่อธาตุไฟหลอดไฟปลั๊กไฟมีสายฟ้าด้วย แบบนี้ครับผม อันนี้มันเป็นปลั๊กไฟอะไรอย่างหนึ่งโอ้โห เดี๋ยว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 นี่มันไฟนี่หว่านะฮะ ตกใจเลย นะฮะผมอันนี้มันเป็นหลอดไฟนะฮะ โอ้โหหลอดไฟนะฮะโอ้โหหลอดไฟนี่การทำลายนี่โคตรแรงนะครับผมถึงกับระเบิดนี่ครับผม ระเบิดเลยเด็กครับความกระตุกเริ่มมาเยือนนะครับเล่นมอดนี่นานกระตุกนะครับผมอันนี้มันสายฟ้าครับพอคลิกแล้วก็จะเป็นสายฟ้าผ่ามาตุ้มประมาณนี้ฮะ โอเคนะฮะ โอเคผมก็จะรีบไปรีวิวนะครับผมจะหมดนะฮะ เอ่อตรงนี้นะฮะแล้วก็อันนี้นะอันสุดอันสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเคอันนี้ผลเบลลี่เบลลี่นะครับผมพอคลิกแล้วก็จะเป็นอะไรออกมา หรือใช้กิน ไม่รู้นะฮะอ่าผลบูมูบูมูนะฮะ พอคลิกแล้วก็จะมีอะไรออกมาก็ไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ อ่า เป็นเหมือนอะไรเนี่ย โอ้โหพอคลิกแล้วก็จะเป็นความระเบิดทำลายนะครับผม ประมาณนี้ครับก็ทำลายเหมือนกันนะฮะโอเคก็หมดแล้วครับกับผลปีศาจนะฮะผมมาก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ lucky block นะฮะผม lucky block ก็พิมพ์ไปครับ lucky block นะฮะ โอเคพิมพ์ทับ L U C K B B L O C K ครับ lucky block นะฮะผม ประมาณนี้นะฮะ ก็จะได้เอ่อ lucky block ที่ไหนวะ เดี๋ยว lucky block ไม่มาอ๋อผมลืมตัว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  Y นะฮะโอเค ก็พิมพ์ไปครับ lucky B L O C K lucky block นะฮะก็จะได้ เอ่อ lucky block มานะฮะก็ต้องใช้ที่ขุดนะแต่แต่ตอนนี้ผมไม่มีที่ขุดไงไอ้ lucky block เนี่ยมันจะสุ่มไอ้พวกไอเทมที่เป็นผลปีศาจนะฮะผม ก็จะประมาณนั้นเอ้ยใช้มือทุบก็ได้เอ้ยไม่ได้ต้องใช้ที่ขุด นะฮะผมแต่นี้ผมไม่มีที่ขุดไงก็ให้คุณผู้ชมไปลองเล่นกันเองแล้วกันนะสำหรับ lucky block นะฮะก็ เออสำหรับวิธีการลง mod วันพีชนะฮะก็ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยก็คือ Block Launcher นะฮะแล้วก็ Minecarft นะครับจะเป็น Minecarft ศูนย์จุดห้าจุดสี่ หรือจะลอง Minecarft ศูนย์จุดห้าจุดหก ก็ลองได้นะผมผมไม่แน่ใจว่า เออในเวอร์ชันใหม่อ่ะ ศูนย์จุดห้าจุดหก เนี่ยมันจะสามารถลง mod วันพีชได้ไหมผมก็ยังไม่ได้ลองนะฮะแต่คือผมเพื่อให้แน่ใจผมเลยมาลงในเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดสี่ นะครับผมเพื่อความแน่ใจในการเล่น mod นะครับผมโอเคสำหรับวิธีการลงนะก็ไม่ต้องแตกไฟล์ผมผมจะให้ลิงก์ไว้สองลิงก์ก็คือลิงก์แรกคือลิงก์ mod ลิงก์ที่สองคือลิงก์ texture pack นะครับผมผมจะให้ไว้สองลิงก์ที่ใต้คลิปนะฮะ โอเค สิ่งแรกเลยคือคือสิ่งแรกเลยคือการลง texture pack ก่อนนะครับผมกดไปที่ texture pack นะครับผมกดเข้าไปเลยแล้วก็กดบวกนะครับผมแล้วก็หาไฟล์ที่คุณดาวน์โหลด mod มาให้ผม โอเคไฟล์แรกก็จะเป็นไฟล์ นี่ครับไฟล์เนี้ย นี่เลย my my mo no mi นะฮะผมก็กดไปผมก็จะได้ texture pack มาประมาณนี้นะครับผม โอเคครับแล้วก็กดกลับไปหน้าแรกนะฮะผม โอเค แล้วก็กดรูปกุญแจหนึ่งรอบนะฮะกดเป็น mod P E script นะฮะผมแล้วก็กด บวกนะฮะผมแล้วก็ local storage นะฮะแล้วก็หาไฟล์คุณดาวน์โหลดไว้นี่เช่นเดิมนะฮะ โอเคมันก็เขียนว่า my my no mi script นะก็จะเป็น mod นะครับก็กดไปปุ๊บนะพอกดมาแล้วครับก็ จะสามารถลงได้ตามปกติเลยครับผมก็ตอนนี้ครับก็สามารถเข้าเล่น mod วันพีชได้นะผมนะเราสามารถสร้าง world นะครับสร้าง world เป็นเอ่อเป็น survival ก็ได้ครับผมอ่าก็สร้างไปปุ๊บนะฮะก็จะมีหน้าเว็บนะถ้าใครเปิดเน็ตก็สามารถไปดูเว็บเขา ได้นะครับเป็นเว็บของคนเกาหลีนะครับเป็นภาษาภาษาภาษาเกาหลีนะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ อ่าผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับลิงก์ mod ทั้งสองลิงก์นะฮะก็จะลืมโหลดทั้งสองลิงก์เลยครับจะได้แบบเล่น mod นี้ได้นะผมโอเคแล้วก็จะเป็น Block Launcher ก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผม โอเคครับเท่านี้ก็สามารถเล่น mod ได้แล้วนะผมก็พิมพ์ไปครับพิมพ์ help ไปนะครับ ทับนะครับ H E L P นะครับผมแล้วก็มีคำสั่งออกมาตามที่ผมบอกไปนะครับผมเอ่อเป็นคำสั่งทับเอ่อ มัดยางยืดนะครับทับเป็นนมออกมานะครับแล้วก็ทับเป็นผลไม้ปีศาจนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมโอเคถ้าใครชอบ mod นี้ครับก็อย่าลืมมากดไลค์คลิปนี้ ก็กดปุ่มครับติดตามผมนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะผมโอเคก็สำหรับวันนี้ครับผมบ๊ายบาย เย้